จ้าสบายดีสบายดี
โอ้ โดยสบายดี
ถ้าไปล่อมองไหนนี่ต้องมาเข้าร่มพี่บ่าว
เข้าร่ม <laughs> มันแดดอยู่
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่ามื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหรือว่ามาเที่ยวมาชมทางงาน บุญประจำปีพี่น้องบุญกองข้าวเนาะอยู่ที่บ้านโคกใหญ่พี่น้องเนาะบ้านบ่าวเตียงทองเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เฮาก็สิได้มาร่วมงานเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะก็สิมาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งฮีตคองประเพณีเนาะทางลาวเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปรับเบิ่งรับชมกันเลยพี่น้องเนาะโอเคตอนอ่าตอนนี้ก็เคลื่อนที่เพื่อลงไปแจกข้าวจี่อยู่ทั้งวัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยโดยซึ่งตอนนี้ก็ได้เข้ามาทั้งวัดแล้วเนาะได้ลงมาถึงวัดแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมภาพบรรยากาศเนาะอยู่ทางวัดพี่น้องเอ้ยอยู่ภายในงานเนาะว่ามีอีหยังกันแน่พี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่ามีหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่เนาะมีลำวงเนาะท่านแล้วแต่ใจศรัทธาเอา
เด้อพี่น้องเด้อขอให้ถูกหวยสี่ร้อยล้านเด้อ
สาธุโอ้ยอยากถือบางนี้เนาะ
ขอร่วมด้วยคือบ่เตียงนี่เด้อ
โอ้ยเราบ่ได้รวยดอกไปก็ได้
นี่แหละบ่เตียง
ถ้าต่อยอดสาวตาเอ้ย
ไปเล่นน้ำบุญได้นี่น่ะ
ไปบ่ทันบ่
โดยบ่ท่านบ่เตียงเขาเล่นน้ำ
บ่เตียงไปไว้พวกนะนี่ภาพบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็รอพี่น้องเอ้ยรออีหยังเพิ่นสิแห่
แห่โหดแห่บวช
แห่โฮดแห่บวชเนาะตอนนี้ก็ทางบ่เตียงทีมงานเพิ่นยัง
บ่ตูนเจ้านักบ่นั่นน่ะ
แห่เนาะปัจจุปัจจัยอยู่
เอาลงเอาลง
อ่าตอนนี้กำลังแจกข้าวจีกันพี่น้องเอ้ยเบิดไปหนึ่งแก๊สเนาะสองแล้วเบิดไปสองแก๊สแล้วพี่น้องเอ้ย
ยายจ่ายมาท่านให้เลยนะ
เอารถเอารถเอารถเอาไปรถ
ได้สิเบิดแล้วเด้อเบิดแล้วเด้อ เบิดแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้ว
ขายขายดีเลยเนาะโอ้ยพันก้อนเบิดเลยบ่พอชั่วโมง
<laughs>
เฮ้ย เย้
ตาเลี้ยงเนื้อสร้างเขาไปงั้นมาได้กินกา ลอยเอ้ยขันเจ้าเลี้ยงน้องสร้างน้อยขันเจ้าเลี้ยงน้องสร้างน้อยมาตายจ้อยกาบ่มีมาตายจ้อยกาบ่มี ไอ้นี่ถึงตัว ที่บ่ดูแลบ่ มันสียกให้พี่พี่ ขอให้ส่งคืน ถ้าบ่หักขอให้ส่งคืน อย่ามาตีละคืนให้ใจอ้ายคิดนำหาเจ้า ใจอย่าลืมหรือจอมใจ เจ้าผู้ไทยลำลำ ทางหลังเขา ย่างออกมานอก เจ้าผู้ไทยลำลำอย่าลืมเด้อ
ไปอยู่หิมปะอยู่หิมไป เฮ้ยเฮ้ย อยู่หน้าเวทีปะ ไปยืนอยู่หน้าเวทีปะ ตรงนี้เขาให้เขาอยากพลาดนั่น เสพเพื่อเขาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาฮอนแน่ฮอนแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเงินหลาย
เฮ้ย
เจ้าบ่ฮักอายย่านหัวใจของอาย หัวจริงแล้วหัวใจเป็นแผล หัวจริงแล้วหัวใจเป็นแผลหัวใจเป็นแผลที่เอาอย่ายังใจ ย่านเจ้านั่นแพ้เป็นคอย แล้วไปหาแฟนใหม่ กันแล้ว ตายไอ้มาไงเบิ่งผู้ใดก็บ่คือเบิ่งเจ้า เอากาบ่ปานทรมานใจอายน้ำไหลเด้อ
ข้างหลังย่างมาเลยย่างน้ำย่างน้ำ
แม่น คนแง่นแง่นไอ้แหงอย่าบ่เอาเมื่อโลสู่บ่ เมื่อเซิงมาเบิ่งก็เห็นเมื่อเซิงมาเบิ่งก็เห็นงอนงอนเงินเงินได้บายเล่นได้บ่ก็เจ้าอีงองอเจ้าอีงองอมาบอกมาบ่อ้ายบ่อยากเบาอ้ายบ่อยากเบาคนเจ้ามันงอนอ่อนซ้อนไหลเด้อ่อนซ้อนไหลเด้ใส่เบิ่งทั้งหลัง ถามแน่เด้อล่ะ ดำน้อยแม่นแล้วบ่ น้อยแม่นไปบ่ เจ้าแม่น เห็นเมื่อเย็นไปเป็นเจ้าของเมื่อเย็นไปเป็นเจ้าของไงความมิ่งมองไงความมิ่งมองก็ไม่ปองสมอนหน้าคนต่างงอนหน้าคนต่างงอนแก้มสองแก้มสองมาสะอ่อน แก้มยาแก้มสองแก้มแดงหาจะนวลน้องละแม่นกับแป้งปากก็แดงเสื้อละแม่นยอมแต่มันสงหายโอ้ยท้ายเซิงท้ายเซิงเบอร์เซิงจบลมท้ายเซิงเบอร์เซิงจบลมบอนผลสุขสุขอ่อนซ้อนนี้
ลืมถามกันดิเพลงยังกินเนี่ย เพลงยังห้องกินเนี่ย เพลงยังร้องกินเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
บ่เอาเอาแบบเพลงใหม่ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ย
อย่าไปหน้าสลด อย่าไปหน้าสลดไอ้คอยอ่อนซ้อนเพราะว่าหัวใจไอ้เด็ก หน้าเดือดได้ เลยไอ้ลงเดือ เอ็มเอฟลูกน้องอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองจากคนอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองจากคนเห็นก็ผมเนื้อดำแล้วแต่ซ้ายไอ้บ่ใหญ่เบิ่งดูได้ก็บ่คือเบิ่งเจ้า กาบ่ปานก็ทำานไอ้ไหลเด้อแม่นแง่แง่ไอ้แห้งอยากพอเมื่อลองกูมาเงือ เซิงมาเบิ่งก็เห็นเซิงมาเบิ่งก็เห็นงอนงอนเงินบายเล่นในบ่ ก็เจ้าสีงงอเจ้าสีงงอมาโอบมาบ่อ้ายบ่อยากเว้าบ่อยากขอคนเจ้ามันงอน ซ้อนไปดิโอ้คนไรเด้อสิเลยเซิงเบิ่งทั้งหลังขึ้นมาสุซ่านาละกะบัดยามไอ้ก็ถามแน่เด้อล่ะหน้าดำน้องละแม่นแล้วไปหรือว่าดำน้องละแม่นแต่เขาเจ้าแม่นบ่กินเมื่อเย็นไปเป็นเจ้าของเมื่อเย็นไปเป็นเจ้าของไอ้ก็ไม่มองไอ้ก็ไม่มองว่าไม่ปองสมอนดูหน้าคนต่างงอนดูหน้าคนต่างงอนคอยติดคนซ้อนสองแก้ม แดงสองแก้มอ่อนมาสะอ่อน แก้มยา
คนหลังเมาเด้อคนหลังมวน
แดงอาจจะน่วมน้องละแม่นกับแป้งปากก็แดงแค่ละแม่นยอม หายโอ้ยได้ซึ่งได้ซึ่งเวอร์ซึ่งจำลุมได้ซึ่งเวอร์ซึ่งจำลุมมันคนตุ่มอ่อนซ้อนนี่